เด็กๆมาดูขั้นตอนการเขียนเลข 1 กันนะคะ ลากขึ้นแล้วก็ลากลง ลากขึ้นแล้วก็ลากลง เรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ ลากขึ้นแล้วก็ลากลง อีกครั้งนะคะ ลากขึ้นแล้วก็ลากลง แล้วเราก็จะได้เลข 1 แล้วค่ะ ดูวิธีการเขียนเลข 2 กันนะคะ โค้ง ลากลงมา แล้วก็ขีด โค้ง ลากลงมา แล้วก็ขีด เรามาเขียนเลข 2 ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ โค้ง ลากลงมา แล้วก็ขีด อีกครั้งนะคะ โค้ง ลากลงมา แล้วก็ขีด เราจะได้เลข 2 แล้วค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกฝนเขียนเลข 1 และเลข 2 ไป วันนี้คุณครูมีงานในสมุดมาให้เด็กๆทำ คือการฝึกเขียนเลข 1 และเลข 2 โดยเขียนบรรทัดละ 4 ตัวตามตัวอย่าง พร้อมส่งงานให้กับคุณครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มห้องนะคะ ขอบคุณค่ะ